Out I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับเป็นรถสวยลำดับที่1ครับ วันนี้เรามาพบกับ MITSUBISHI TRITON PLUS นะครับเป็นตัวแคป 2.5 นะครับเป็นตัว GLX ปี 2014 นะครับรถคันนี้เนี่ยครับก็วิ่งมาประมาณ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ด้วยรูปลักษณ์ลักษณะนะครับตอนนี้ก็บอกว่าเราจัดทรงใส่ล้อแม็กให้นะครับแต่งให้พร้อมนะครับ กำลังเครื่องนี้ถึง 2,500 ซีซีนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่สามารถขับ ไปทริปได้ด้วยนะครับอ่ะ เรามาดูที่บอดี้เดิมๆนะครับ ก็จะเป็นบอดี้เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการบุบชน เพราะว่าเรามีการรับประกันนะครับการชนหนักพลิกคว่ำนะครับด้วยบริษัท ญี่ปุ่นด้วยนะครับได้รองรับจาก บริษัท Good Inspection ด้วยนะครับ มาดูที่ส่วนซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับก็มีการเก็บลูกยางมานะครับสวยเนียนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี 2014 นะครับที่วิ่งน้อยมากๆนะครับ มาดูพระเอกหลักนะครับเป็นล้อรถนะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็น TE 37นะครับขนาดขอบ 18 นะครับรัดด้วยยาง 265/50 นะครับเป็นซีรีส์ของยางนะครับกระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในโครมด้วยโครมเป็นโครมโครเมียมความเดิมของกระบะนะครับคันนี้เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คของเขาอยู่ครบมากๆแล้วก็รองลงมานะครับ เป็นคานของกระบะนะครับต่อกับฝาก็เดิมๆจากโรงงานนะครับด้านขวามือก็เดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของด้านล่างบ้างครับ ด้านล่างของเขานะครับก็มียางอะไหล่นะครับแล้วก็มีแหนบให้ส่วนท่อนี้เป็นท่อ เดิมๆจากโรงงานนะครับด้านข้างของประตูครับก็เราก็แกะลูกยางเหมือนเดิมครับ เราต้องดูนะครับว่ารถคันนี้ด้านข้างมา เดิมไหมนะครับก็คันนี้เม็ดอาร์คนะครับ คือเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ ก็เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบสวยเหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าลูกยางค่อนข้างแน่นนะครับคันนี้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรามาถึงด้านในนะครับก็กุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เราก็สตาร์ทรถกันเลยนะครับเพื่อลองเสียงเครื่องยนต์นะครับว่าจะเข้ามาถึงกับตัวรถหรือเปล่า เวลาสตาร์ทนะครับทุกครั้งนะครับเป็นเกียร์กระปุกเนี่ย ให้เหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับเวลาสตาร์ท สตาร์ทติดภายในทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นแบตหรือสภาพนะครับคือพร้อมใช้งานแน่นอนครับผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ เรื่องการนั่งนะครับสภาพของเบาะนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ2สี แล้วก็ นั่งสบายมากๆครับสภาพของเบาะเนี่ยประมาณ 97% นะครับเพราะว่าอีก 3% อาจจะมีเลอะเทอะบ้างนิดหน่อยครับดูในส่วนของคอนโซลบ้างครับคอนโซลตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2สีนะครับเหมือนทรงประตูนะครับ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีเมนิเลียนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ สามารถที่จะเพิ่มจอได้นะครับ แอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับในการปรับนะครับตัวนี้เป็นพัดลมนะครับความเร็วแอร์นะครับก็จะมีถึง4 step เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำยาแอร์นะครับหมุนมาทางขวาก็จะเย็นมากๆนะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับนี้เป็นตัวปิดแอร์นะครับเครื่องเสียงตัวนี้เป็น Sony นะครับก็มีรองรับ USB iPod AUX นะครับหรือเป็น CD ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับเครื่องเสียงตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆครับสำหรับปี 2014 เกียร์นี่สภาพยังสวยอยู่นะครับ เป็นปี 2014 ที่สภาพเกียร์สวยมากๆนะครับก็ไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับ ถุงหุ้มเกียร์นะครับก็ยังอยู่สภาพที่สวยจริงๆนะครับเป็นสีดำแววๆนะครับครอบด้วยพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับตัวนี้ยังไม่เป็น แนว piano black นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนถัดไปครับก็เป็นคอนโซล กลางแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะครับ แล้วก็ช่องนี้อาจจะวางแก้วเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มาดูที่ส่วนเบรกมือนะครับเบรกมือใช้งานได้ดีนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับออกไปขับได้ยาวๆครับ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นที่วางแขนนะครับในที่วางแขนนี่ก็จะมีช่องนะครับค่อนข้างลึกเหมือนกันนะแล้วก็ข้างในค่อนข้างกว้าง พอสมควรนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่พวงมาลัย multifunction นะครับแต่เป็นพวงมาลัยที่มีความปลอดภัยในเรื่องของ SRS Airbag นะครับแล้วก็เรื่องความ สวยนะครับตรงนี้ก็บ่งบอกว่ามีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 80,000 มองไม่เห็นครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนนี่เห็นไหมครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่แค่ 88,098 กิโลเมตรนะครับเป็นรถปี 14 ที่เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเท่าที่เคยเห็นมา เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง DID นะครับเป็นตัว Common Rail แล้วก็ 2,500 cc เรามาดูสภาพโดยรวมนะครับไม่ว่าจะแผ่นเพจนะครับน็อตฝากระโปรงแก้มด้านซ้ายนะครับซ้ายมือผมนะแล้วก็ไฟหน้านะครับคานหน้า ไฟด้านขวา แก้มด้านขวาฝากระโปรงด้านขวานะครับเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู เครื่องกันนะครับเป็นน้ำมันเครื่อง นี่ครับ ไม่มีการสำลัก ของควันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ เป็นตัว 2.5 GLX คันนี้ครับ ปี 2014 นะครับ วิ่งมาแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ ราคาของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ 419,000 นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่ามาจาก YouTube นะครับ ราคาของเขาจะอยู่แค่ 399,900 บาทเท่านั้นเองครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีการรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์สูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ แล้วก็มีบริการรอบคันนะครับ สูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ช่องทางด้านล่างได้เลยครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมปอนมาริโอนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ